ตัดแล้วค่ะ กะระยะแล้ว
Huh?
แต่จะทอฟิล์ม จับเป็นแต่เลื่อยแลดเข้ามือแต่พ่อใหญ่เอ้ย บากมันนะคะ บากตูดมันให้มันเป็นแฉก เพื่อมันจะได้ดูดน้ำได้
Sure. It's okay.
Vill jag hjälpa någonting?
Nej, not now.
ถามมาให้ซอยบ่
Maybe later.
มันยาวไป มันยาวก็ต้องตัด ปลายมันน่าจะได้ตัดบ่ต้องเบิ่งปลายมันอีก เพราะว่า พื้นกับ เพดานมัน ในชีวิตบ่
Jävla trångt då. Röra sig här.
ว่างให้มันขวางขาเจ้าของแล้วก็จม ฝรั่งอีหยังจะมาโอ้ย ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยหากินบ่ได้ดอกคันสิบ่บ่คิดบ่วางแผนบ่รู้จักหยัง สู้คนไทยเราบ่ได้ก็ยังว่า บ่ได้คิดบ่ใช้สมองในการวางแผนเฮ็ดงานเดะเดี๋ยวนี้ มันวางอยู่ขากูก็สิเฮ็ดอยู่ขานี่ล่ะ กูบ่ได้คิดกว้างไกลหยังวะ ไปอยู่เมืองไทยบ่ทันกินดอกนี่พ่อใหญ่ บ่ได้กินได้อยากนำเขาดอก จับหยังขึ้นก็ปัญหาขึ้นโลด Så hög. ปลายมันยาว เอาไปอยู่ใกล้หนหวย ตัดปลายออก เอาตั้งขึ้นแล้วมันเลยฝา เลยเพดานบ้าน กลมก็จอก็จอ <laughs> คันแข้ว นี่น่าจะเฮ็ดเองแล้วได้คันแข้ว ถามว่าให้ซอยบ่ แล้วบ่เอาผ้ามาวางก่อนบัดนี้สิเอานี่ตั้งก่อน ผ้ารองมันบ่เอามาบัด ได้โอเคได้ฟีน พอดีแล้ว เกือบจุเพดาน เสร็จแล้วค่ะสำหรับต้นคริสต์มาสนะคะ แต่ว่ายังบ่ได้กำลังเอาขึ้น แต่ว่ายังบ่เสร็จนะคะ ต้องรอเอาผ้าเอาหยังมาห้องแล้วแม่น้อยจะได้ทำความสะอาดพื้น นี่แหละแม่น้อยบ่อยากตั้งต้นคริสต์มาสเปลือกเอ่อนั่นเขาก็ยังใบมันร่วง ม่วงไหม นี่ขนาดตั้งแล้วนี่ งานนี้ย่างก็เจ็บขึ้นอย่างนี้เนี่ยเพราะมันบ่เจ็บได้ย่างเหยียบถึกนะ เอ้ยแยบละนั่นมาแล้วตัว มันปากกันหมดเลย มันคมขึ้นเข็มนี่ ย่ำหลายหลายหลายมือแหงโลนมันคันโลนแหงเจ็บ ที่ไม่ไม่ได้บ่อยากก่อนซ่อนกับมันบันได ตั้งวุ่นวาย สิฆ่ากันตายคน บ่เฮ็ดนำละ เอาแต่เจ้าสิเฮ็ดเก็บไปเตรียมเอาเองเด้อเขาบ่ย่างไกลแล้วไปเจ็บข่อย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเราเฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ เจ็บไหมพ่อ เชิญเก็บนะจ๊ะ มาดามจะนั่งดูเพราะมันเจ็บแล้วค่ะ มันเสียบตีนไม่หน่อยแล้วนะคะ Jätte jättehårt. Du måste försiktig som jag berättade på thai personer titta. Det var inte rätt fin, men mycket jobbigt efter också. บอกว่าเฮ็ด ดีๆระวังมันคมมันเจ็บ เหยียบไปแล้วไม่หน่อย บ่ไปไกลแล้วนั่งเซออยู่ในเตียงแล้วอยู่ในโซฟาแล้ว เฮ็ดแล้วก็เก็บจ้ะแม่สิไปนี่ถ้าดูดดูดฝุ่นถูพื้นได้นี่ให้เพิ่นเก็บออกแล้วก่อนนะคะ บอกว่าอย่าเฮ็ดขี้คร้านเก็บขี้คร้านเมียนอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดก็บ่ให้เฮ็ด เห็นบอกว่าปีนี้สิบ่ประดับอิหยังหลายดอกว่าซั่นฉันสิใส่นิดเดียว ฉันขี้คร้านเก็บเพิ่นว่าเด้ใส่นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ใส่ไฟเลยเพิ่นว่า <laughs> เพิ่น เฒ่ามาแล้วเพิ่นก็ยังอยากเฮ็ดอยู่เนาะเฒ่าแล้วก็สิถอยความหลังบ่ได้เฮ็ดนำแล้วแม่ใหญ่น้อยขี้คร้าน ลืมให้ฮอดน้ำพระ บุตรเพิ่นเบบี้บุตรดาไปน้อย อ้าปากเฮ็ดจ่องป่องอยู่พุ่น มื้ออื่นจั่งฉัน ถวาย มื้อนี้บ่ถวายแล้วหมดเวลาแล้ว เก็บเมียนเก็บเมียนถ้าแม่นสิเอาดำเครื่องดูดฝุ่นมาดูดต่อจากเพิ่นนะคะรอเพิ่นเอานี่ออกแล้วก่อน นี่นะคะการเฮ็ดหยังในบ้านมันก็ต้องมีแบบว่าปัญหาเกิดขึ้นมั่งแต่ว่าแม่น้อยบ่ตัดต่อนะคะ ให้เบิ่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยนะคะ ตอนนี้ให้เพิ่นเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยติดไฟติดหยังแล้วเรียบร้อยก่อนนะคะจะได้ใจใจจ้ารักนะจุ๊บๆ